เริ่มขึ้นแล้วครับแมตช์ในฝันที่เป็นจริงเทศกาลใหญ่ที่สุดของฟุตบอล Grand Exhibition ในครั้งนี้พบกับตัวแทนญี่ปุ่นรุ่นใหญ่ที่เป็นดาวเด่นที่หนึ่งในโลก inazuma เลเจนด์เจแปนจะมาพบกับทีมฟุตบอลเยาวชนที่นำทีมโดยมาสึกาเซเทนมะกัปตันทีมของเด็กฝีมือสุดแกร่งจากโฮลี่โรดในครั้งก่อนทีม inazuma เจแปนรุ่นใหม่และทั้งสองทีมจะมาปะทะกันไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นการแข่งแบบไหนกัน
บอกเลยโคตรตึงอะ ในผม เสียไปเหรอ ไอพวกดิจิจิแบรนด์อันนี้ทีมอะไรวะทีม เขาเรียกว่าทีม นามันจิกินี่นะ เขามาเยอะมากส่งให้คาเซมาโร่ผม ไปอะฮิโนโตะ โควันจิโอ้โหเป็นสิพานใจเย็น นี่เนี่ยเสียไป เสียไปอีก นี่นะ มาผมฮิโนโตะเข้ามาแล้วยังไง แล้วทุกคนโอ้โหไทโย แกจะไปในไทโยฮะ เฮ้ยสไลด์สังหารนี่นะ ส่งให้ฮิโนโตะโอ้ เออ มาแล้ว โอเค โอ้ยไม่ทันแล้วผมยังไง เอาไป เวหาฟาดพี่พบโอ้ย สัตว์เข้าไป ยังไงอะชินสุเกะ แม็กซิพาน เล่าปี เฮ้ยแซ่สองมหาอำนาจนะ ไหวไหมโอ้ยโหยน่าจะไปเข้าอะโอ้ บอกเลยเติงไว้ในเติงสักมาออกมา ฮะจะไปไหนโชว์ รีบจังกัน นี่นะ ต่อไปได้ทีมใหม่ดีกว่า เสียไปเอาโชว์มาแล้วเอ้ยอวตารเฮ้ยอวตารอวตารโดนนั่นเนี่ย ชนะชู ยังไงกังเขนไททาเนียนี่นะโอ้โห เฮ้ยไทโยระวังเขาไม่ยังมาอุ้ยเกือบเตยเกือบโดนอวตาร เกือบโดนอวตารนะผมมาเลยกำแพงแอตแลนติสโอ้ย ส่งให้โกจิผมฟูคิ คิโดส่งไปฟูคิมาแล้วผม ได้เวลาขยี้แล้วผมขยี้เข้าไป มาเลยอยู่ไหน โอเค เอาไปกิน เฮ้ยประสานสายสัมพันธ์เย้ย เดอะเบิร์ดเย้ย สัตว์เข้าไปชินสุเกะยังไง แซ่ซ้อมหาอำนาจ โอ้ โห โอ้โหเดี๋ยวระวังนะ อวตารทีมนี้ เฮ้ยเทนมาเทนมาระวังเทนมาอยู่ก่อนเลย เฮ้ยเขามีโยโม่ระวังโอ้ชิบหายแล้ว ยายเป็นกษัตริย์อาร์ตติดอาวุธโอ้โหกอดวิงอะ ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยความเร็วลมมาซัดเข้ามาผมเทนมาเอ้ย เวลาเอนโนโมโมรู้แล้ว เข้ามาไล่ เฮ้ยหาเทวะวีไหวไหมไหวไหมเอ้ยไหวผมโอ้โห
みんなで取った1点だ。
inazuma Japan นำไปก่อนนะ1-0นะผม เขาจะแก้เกมยังไงผม Legion Japan ส่งให้คิโดผม คิโดออกมา เลย แล้วโอ้ยไทโยดูไปไทโยมีท่าสกัด อย่ามายุ่งกับฉันโอ้โหเรียบร้อย ลำแสงพิฆาตไปไหนคุณคิโด เฮ้อ
行くぞ。
อย่าเพิ่งช้านะอย่าเพิ่งช้านะใจเย็น เฮ้ยดีนะไม่มีทีพีผมมันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ใจเย็น ยิงเข้ามานี่เอนโนเป็นไงล่ะอุ้มได้ฮะส่งให้โกจิ โอ้ยไคโนะโอ้โห จงออกมา เอาตังฉันนิโกะให้ลุงสาร เอามาเทเลเซอร์ ปากธงใส่มันไล่ นี่เนี่ยนี่คือกลางอาณาเขตของฉันโอ้โห ไปอะไทโยเอา วันนี้คุณอ๋องเอาวันนี้ ส่งให้คาเมยาม่าผม เฮ้ยจะไปไหนนี่จะกิ รีบจังกัน แน่นะ ส่งให้ฮิโรโตะผมฮิโรโตะส่งให้โกจิ ฟูเคะฟุโดผมมาโซเมโอกะ โซเมโอกะ โซเมโอกะโอ้ชูบ้าเอ้ยโมโหแล้วเว้ย ส่งให้ มาเลย มาเลยประสานกับฉันใครก็ได้เร็วเร็ว เร็วเร็วสั่นเลยโอ้โหไม่ทัน เม็กซิพันโนมูลกะ เฮ้ยประสานกับฉันเทใครก็ได้ โอเค ได้เวลาลุยพวกเรา แสดงให้เด็กมันดู เอาไปกินลาดโซนมรณะ เอาดิชิซุเกะ แซ่ซอมหาอำนาจเอ้ยโอ้โห หมดแล้วผมแม็กซิแม็กมัน ไอโยโอ้โหแม็กซิพานอีกแล้วโอ้โห เอาว่ะ แม็กซิพานโหจัง เสียไปเอาดิ สองไอ้โตโกจิเอา ต้นตัดก่อนนะจากฮากุริวะ ระวังชูหยุดชูให้ได้หยุดชูให้ได้ก่อนหยุดชูให้ได้ก่อนเร็วโอ้โหเรียบร้อย จงออกมา เสียมนดำนักเอสโซลัสโอ้ยเรียบร้อยอวตาร เฮ้ย โอโนโอโนขวัญจอมมัน ยังไงโอแมนโด เข้ามาลายชู เย้ หัดเทวะอุยเข้ามา อุ้ยไม่ไหว เอนโด
強くなければ価値がないんだ。
ถึงกับแขนหักฮะ โอ้โห เป็นไงล่ะนี่โหดโหด แต่ก็ทีมธรรมดาเจอทีสั่งว่าโอ้ยไม่ชนะอะไรวะ แพ้ตลอดอะนี่นะลำแสงพิฆาต ไม่จริง เฮ้ยชูมันหมดแล้วชูไม่เหลืออะไรแล้วชูเฮ้ย ซิโนเจน หลัง เฮ้ยหลังโอ้ตาย อ้าวมันยังไง รับไป ยาย สัตว์เข้ามาเพิ่มกำลังในพริบตาผม มาเลยครับผม หายหัดเทวาวีพี่ใช้เครื่องนี้วีเนี่ยไม่ใช่อะใช้อีโมเดนอะ ไม่ไหวผมโอ้3-2อะ เป็นไงแล้วผม บอกแล้วมันโหดทีมนี้ ผมแก้เกมยังไงแล้วด่วน แค่อยากลองเฉย ข้ามันเตะแรงอะ เฮ้ย หยุดมัน โอ้ยนิชกีอีกแล้วผมโอ้ย วาย เรียบร้อยอะ สัมมวยศึกรัวดาบสัมมวย เดี๋ยวไปถล่มยับเลยว่ะ
強烈な必殺シュート。
สงสัยเก็บกดเมื่อกี้ผมโดนถล่ม20กว่าลูกฮะ มาหัดเทวาวีโอ้ยโอ้โห มันอวตารทุกลูกเลยว่ะ มันไม่ยั้งเหมือนกันนะ บ้าเอ้ย มันอวตารทุกลูกครับผม ไปโกจิใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราต้องชนะได้นะมา อะไรฮิโนโตะมาแล้วถึงเวลาแล้วนะ โอ้ยเทนมะมึงมาอะไรตอนนี้อุ้ย มาอะไร วันเดอร์แท็บ ฮิโนโตะไม่
行くよ。
ไปผม คามายามะเสียไปโอ้โหดูมันหลบไปฮะ แกจะไปไหนฮะ สไลด์สังหารโอ้ยบังอ่อนนะแก ไปซะฟูบุคิ โอเคออกมา มาเร็ว แล้วอยู่ไหนฮิโรโตะ โอเคซัดแม่งมาเลย เอาไป มึงหมดพลังแล้วมึงเหรอ รับไปเดอะเบิร์ดอือเดอซัดเข้าไปผมไม่ไหวแน่ฮะ อวตารเหรอ หัดมันสยบฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวต่อให้ เดี๋ยวก่อนมา ต่อให้สีลูกไปเลย มา เอาไปอีกยิงไปผมมาซัดเข้าไปอีกเฮ้ย ลาดโซน มรณะเอาไปเกินอีกยิงเข้าไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หมดเองอะ มาเนี่ยเอาอีกอวตารใช้อีก Burning Cat เหรอ Burning Cat นี่เนี่ย เป็นยังไงล่ะ เริ่มแล้วดิ
当然だ。
เริ่มแล้วอดีมึงอ่ะ
さあキックオフで試合再開です。
4-1ครับผมดีเจียนเจแปนเริ่มตีไข่แตกครับผม สุรุงิโอ้ยสุรุงิเกี่ยวมาเลยเหรอแบบนี้ เขาไม่ว่าบอกมึงเป็นอะไรกันพวกมึงเป็นอะไรกันกำแพงแอตแลนติส พวกนายเป็นอะไรกันไอ้ก็แค่เด็กโง่ๆพวกนี้ขยี้มันไป ไปอะส่งให้เฮียโตผม โกนจิ
僕たちも頑張ろう。
โกจิวิ่งไปแล้วผม มาเลยฟูบุเกะมาฟูบุเกะ ไม่มีเป็นไรซัดไปเลย แม็กซิมัม ไฟ ซัดเข้าไป นี่นะ หาย Burning Cat เป็นไงล่ะใช้พลังหมดแล้วเหรอ นี่นะเริ่มแล้วมึง ที่พีหมดแล้วเหรอ อวตารใช้ไม่ได้อะ
さあキックオフで試合再開です。
มาเนี่ย
さあどう攻めんのか。
สุรุงิเสียไปก่อนโอเค โอ้โหไทโย แม่งเอ้ยโดนนะ ลำแสงพิฆาต ยังไงอะเสียไป อวตาร ยิงมันดิไม่มีพลังยิงแล้วเหรอฮะ มาผม ไปฮิโนโตะโอ้ย สุรุงิใจเย็นสุรุงินี่เนี่ยเสียไปคามายามะ ซากุมะ ส่งไงคุโดะผมโซเมโอกะ ฟูบุกิ จอยชันโอ้โหจอย เฮ้ยผมเริ่มโมโหแล้ว ทำไมบังคับลงมาเอ้ยอากุเร็วเอ้ยอากุเร็วมาเร็วสกัดก้นโอเค เกือบตายอ่ะมาสไลด์สังหาร วิ่งเติงอยู่โอ้โหจอยกูวิ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลยว่ะไม่ยอมลงมาข้างล่างให้ฉันเลย ไปไหน อะไรของแกไหน เลี้ยงบอลกายกรรม เฮ้ย
ここは鮮やかに突破した。
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เข้าอีกแล้วผมเลี้ยงบอลกายกรรม อย่า โอ้ยสเต็ป เลี้ยงมาดิโอ้เอาอีกแล้วเหรอแม่ง หายเอ้ยยังทากุมะ จัดการมัน รีบจังกัน ยาย สัตว์เข้าไปผม เตะไปให้อุ้ยเทนมาโอ้โหไม่พักเลยว่ะ แม่ง วันเดอร์แถม เอ้ยกุนจิ อยู่มัน อยู่มัน โอ้ย ยังไงโอ้ยโอ้ยหมดก้อนมาเสียไปซากุมะโอเค ส่งให้ ไอ้นี่ผม คาเซมารุผมคาเซมารุส่งให้ผู้โด ผู้โดเขินมาแล้วไอ้คิโดดอกลืมไปมาประสานกันโอเคโอ้ย มีคนไปสกัดก่อน เสียไปเซนเมะ ชูส่งไปให้ใครอันนี้ตะกี้โอ้โหหมดเวลาก่อนนะครึ่งแรกฮะ นี่แค่เซิร์ฟผมครึ่งหลังผมจะถล่มมันให้เละ ไม่รู้มันจะถล่มเราเปล่า ฝั่งมันอวตารทุกตัว
後半戦始まりました。
ฝั่งเทนมาผม inazuma Japan กับ Legend Japan มาเจอกันนะรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอะ เสียไปยังไงสุรเงวิ่งไปแล้วนี่เสียไปโอ้โหมึงจะ เอ้ย
キーパー止めた。
ส่งให้โกจิ โกจิไปแล้วผมไปแล้วยังไงเออไปอีกครั้งเข้าไปอีก เข้าไปอีกโอเคสั่นเลยแม็กซิมัม ไฟเยอร์ผมนะโดย สัดเข้าไปโอ้ย มาเลย จงออกมาเทพไททาเนียหัดมันสยบฟ้า เอ้ย เหลือเท่าไหร่มึง
ナイスセーブだ。
80 กว่าผม โอ้โหตอนนี้ฟูบุคิ ตอนนี้เราเริ่มไม่ไหวแล้ว ที่พีหมดแล้วเทพธิดาเหมัน เอาเนี่ย โกจิไม่เหลือแล้วผม ฮิโรโตะเหลือ โอ้ยมันยังเหลืออีกเหรอโทบุ คุณจะไปไหนยายโถจาง ไอ้ทอร์นาโดดึกดำมันนี่เนี่ย โอ้โห โกจังเอาจัดวะ
ここは止めた。
เสียมันนะกาเซบารุ เขาไม่ว่าเสียไปโอ้โถบุมเอาจังวะ ไปอะผมไฮโย ยิงเข้ามาเนี่ยฮะ
ナイスセーブだ。
โกจิส่งให้ฮิโรโตะผม ฮิโรโตะไปแล้วผมไปแล้วยังไง ไปแล้วโอ้ยโดนไคโนสกัดก่อนแล้วจะไปไหนไคโนแกนะ ไอ้พวกเด็กไม่วันเซินสไลด์สังหาร ไป เอา หลุดเดียวผมอยากจังหวะนี้ยังไง โอ้ยอะไรกันจะปล่อยท่าสาม หมดก๊อตมาแล้วผมเสียหมดก๊อตมาแล้วไป คิโดวะขึ้นมาทุกคนโอ้ยเห็นมาเอ้ยใจเย็นดิ ลูกสกัดตลอดเลยว่ะล้มไม่ทันนะ วันเดอร์แถบอีกแล้ว
ここは止めた。
เอาผม แม็กซิพัน นี่ไอ้สกามโตเรียวมะ มีผมดากันบอลแต่ไม่เล่นนะจอยพังก็ไม่เอา
白熱しています。
เปลืองจอย
俺のスピードについてこれるか？
มาโกจิ มาโกจิมาแล้วเร็ว โอ้จะไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โหใจเย็นรอไปก่อน
両者とも調子が良さそうです。
เฮ้ยเฮ้ยนิชกินิชกิหยุดมันคาเมยามะโอ้ย คาเมยามะโอ้ยหยุดมันโอ้สัตว์ไก่มาเลย เฮ้ยดาบบันพระบูรุษโอ้ยลากเขามาแต่ไกลผม ลากมาแต่ไกลเลยเอนโดมามาลุเขาจะเซฟได้หรือไม่ ยายหัดเทวะ อุ้ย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 หูยอยู่ เอนโด ส่งให้คิโดผม คิโดบอกมา เอาเร็ว แล้วแล้ว พวกเราโอเค เอาไป เฮ้ย ลาดโซน มรณะเอาไปกิน เอ้ย ซัดเข้าไปผม ยังไงชินสุเกะเขาจะรับได้ไหม จงออกมาเพศไททาเนียหัดมันสยบฟ้าโอ้โห เท่าไหร่ โอ้โหร้อยกว่าเลย โกงกูเกิน โอเคซัดไปอีกแล้วกันมึง เฮ้ยแผนกวินจักรพรรดิ ที่7ซัดเข้าไปก็ที่7นะผม
凄まじい威力だ。
เอาอย่างงั้นละมั้ง ยายเบอร์นิ่งแคท โอ้ยเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้70กว่า70กว่าเย็นเย็น รอไปหนึ่งคาเซมาลุคาเซมาลุ เยี่ยมมากเลยคาเซมาลุ ลีบจังกัน นี่บุจังเกิลนี่ ไม่เป็นไรผม ซัดเข้าไปอีกโอ้โหไม่เหลือพลังแล้วตอนนี้โอ้โหคิโดกูไม่เหลืออะไร มาซินาเมะ ยังมีซินาเมะอยู่อะ ซินาเมะโยซินาเมะโยโอ้ยวิ่งขึ้นไปอีกซัดเลย เอาไปกัน เฮ้ยสตาร์คัน แวบโอ้ยซัดเข้าไป เอาเนี่ยมั้ง โอ้โหอวตารอีกแล้วหัดมันสยบฟ้าโอ้โหเดี๋ยวเท่าไรเท่าไรเท่าไร 20 40กว่า มาสเปลกาวส่งให้โกจิ โอ้ หมดก้อนมาแล้วเอ้ยหมดก้อนมาแล้วโอเค ส่งให้ฮิโตไปโอเคฮิโตมาแล้ว เขายากนะแกฮะ สับไปเลยเขายากนักใช่ไหมเฮ้ยเวหาฟาดพี่โพ บอุ้ย เข้าไป ยังไง ยิงเข้าไปอ่ะ ก็จะเข้า
君の力はこんなものかい？
3 4ผมอีกลูกเดียวอีก2ลูกจะชนะแล้วโกจิมันหมดพลังหมดพลังแล้วเฮ้ยซูรุงิหยุดก่อนหยุดซูรุงิให้ได้ไม่งั้นเข้าเอ้ยเยี่ยมมากเลยคิโด โอเคคามายามะอยู่ก่อนเซฟไปโอเค ฝาไปก่อนนะ อ้าวยังไงล่ะเสียไป อีกมา โอ้ เข้าโซนไปแล้วเหรอมายังผมยังไม่เตะ รอโซนหมดก่อนนะ
もっと本気を出そう。
ส่งให้ผู้โดผม โอ้ยไทโยไปแล้วไทโย ไปแล้วไทโยโอ้โหเรียบร้อยไม่ทันนะ เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อย เอาไปไทโยพะโลติดอาวุธ โอ้โห ผมดาบดาวตกปล่อยเลยลูกนี้ปล่อยเลยฮะ นี่เอนโด มือเปล่าเลยกันเสียเวลา มือเปล่าเลยฮะปล่อยเลยปล่อยเลยไม่เอา เอนโดมัมลุ รับไม่ไหวแล้วผม ยิงระยะนี้ มาฟูบุคิ จัดการด้วยฟูบุคินายอะ มาฟูบุคิมาแล้ว โอเคเอาไว้กัน เฮ้ย วกเล่นกันโอ้ยหมาป่าพยองเดชเฮ้ยซัดเข้าไป มาเนี่ย หายเบอร์นิ่งแคท โอ้ย ทะลุเข้าไป หมดทีพีแล้วมึงอ่ะไม่มีอะไรเหลือแล้ว
君も風になりなよ。
ใช้อวตารบ่อยเนี่ย เอาเนี่ย เสียวไว้นี่เข้าโซนมาแล้วผมเข้าโซนแล้วโอ้มเตยเดี๋ยวหาคนยิงก่อน หาคนยิงก่อน มาเร็วเร็วใครก็ได้ขึ้นมาหาฉันเท ขึ้นมาหาฉันเทคาเซมาโลโอเค ไปเลย กระโดดขึ้นไป ยายวายุสลาตันนี่นะเฮ้ย ซัดเข้าไปผมยังไงมาดิมือเปล่านะตีเนี่ยห้าเท่าผมเอา
シュートって気持ちいいっすね。
เป็นไงล่ะพวกนายอวตารนะ ทำได้แค่นี้นะใช้อวตารเนี่ย เฮ้ย ซูรุกิใจเย็นซูรุกิขอโทษซูรุกิฉันขอโทษ ซูรุกิโอ้ย จงออกมาเทพดาบแลนสล็อต
ランスロット
รับไป นางฟ้าหลงทาง เฮ้ยโอ้โหเอนโด เรียบร้อยไปเนี่ย นางฟ้าหลงทางงั้นเหรอ นางฟ้าหลงทางใช่ไหมมาเลยเฮ้ย หัดเทวะวีโอ้ยโอ้โหเสียไปเฉยว่ะเอนโดเอาว่ะ เอาผมส่งให้โกเจ๊ โอ้อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหนิจิกิใจเย็นนิจิกิโอ้โหไปเนี่ยนิจิกิ ไม่นิจิกิใจเย็น นิจิกิโอ้ยโดนนะ บังอาจ ดาบบันพระบุรุษ สัตว์เข้ามาแล้วผมเอนโด เอนโดยังไง มาเนี่ย ไหวไหมเอนโดเอ้ยหัดเทวาวี ต้องไหวดิต้องไหวดิ โอ้ยโอ้ย บังอาจโอ้โหจริงนะเจ้าคน
inazuma レジェンドジャパンの
เดี๋ยว
再開です。
หาคนยิงก่อนมา เอ้ยซินเมะ เฮ้ยไทโยใจไทโยไทโยอย่าเพิ่งไทโยใจเย็น ใจเย็นไทโยมาส่งให้ซินาเมะ ซินาเมะออกมา มาถึงเวลาของฉันแล้วเสียเฮ้ย ถึงเวลาของฉันแล้วหมอเอ้ยสันไล เอาไปกินเฮ้ยสตาร์คันเวฟ สัตว์เข้าไป ยังไงอะ เมอร์นิ่งแคทเหรอไม่ไหวเราไม่ไหวแน่นอน เบอร์นิ่งแคทงั้นเหรอ ไม่มีทีพีแล้วมึงอะ หกเท้าอะ เร็วเร็วต้องนำก่อนต้องนำก่อนโอ้โหสูสีกัน
キックオフで試合再開です。さあどう攻め
เร็ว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 อย่าให้อวตาร จะไปไหน ซูรุงินั่นแหละเยี่ยมฟูบุคิ เทพธิดาเหมันแข็งไปซะ เยี่ยมมากครับผม
任せて。
สวยโอ้ยซูรุงิดิจิกิใจเย็น ไปสเมลกะโอ้โหสเมลกะไม่มีอะไรเลย มาไม่มีอะไรแล้วเหรอมายิงเอง ยังไงฟูโดผมซัดเข้าไปดิ้ง มรณะนี่แน่โอ้ยก๊อปท่าของซูรุงิเข้าไปด้วย
必殺シュート。
ยังไงเบอร์นิ่งแคท เอ้ยโอ้ไหวเฉยเออ ไม่เหลือตอนนี้ ฟูโดไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ ส่งให้ซาเมโอกาผม โอ้ยิ้มมากซากุมะซากุมะบอกมา เขามาเอก ยิงไปเลย แผ่นเกวนจักรพรรดิ เทเจ็ดเนอ เอาเข้าไป มือเปล่างั้นเลอะนี่นะโอ้โห7-6ครับผม นั่นแหละเยี่ยม เร็วๆอีก3 นาทีอีก3 นาทีเท่านั้น3 นาทีเท่านั้นเฮ้ยใจเย็นซูรุกิใจเย็นเฮ้ยซูรุกิเฮ้ยหยุดซูรุกิใจเย็นเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ เดวิล เบิร์ดโย สัตว์เข้ามาผมเดวิลเบิร์ดงั้นเหรอเอนโดเข้ามา มึงเข้ามาเลยหัดเทวะ โอ้ยโอ้ยอยู่ว่ะเอ้ยเกือบตายส่งให้ฟูกิผม โอ้โกจิโกจิเสียไปก่อนโกจิโอ้ยไปเลยมาอีกเลยโอ้ย โอ้ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โห เปกษัตริย์อาร์ตติดอาวุธ ชิบหายแล้วดิ ความเร็ว ลมมาเอ้ยสัตว์เข้ามาโอ้ยชิบหายเอโน ไหวไหมเนี่ย ยังไงผมเอโนเข้ามา หัดเทวะโอ้ยโอ้ไม่ไหวผม7 เท่า อุ้ยตึงชิบหายว่ะ โอ้ตึงอะ เล่นในคอมผม
レジェンドジャパンのキックオフで
เฮ้ยอีก1 นาที มากูจิ โอ้โหไทโยแม่งเอ้ยไทโยเอือเอือโอ้ยแพ้แน่นอน ลำแสงพิฆาต เสียเปรียบเนี่ยมันติดอาวุธได้เนี่ยเมื่อกี้ธรรมดาเข้าไม่เข้าหรอก ถ้าไม่ติด เอ้ยเอ้ยดิเอ้ยเอ้ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนทำไมยังมานั่นเลยเยี่ยมโอ้ยมา ย้ายกำแพงแอตแลนติส เฮ้ยเป็นไงล่ะมึง ไปซะสมัยกะมา สมัยกะมา โอเคสัดไกลเลยรับไป มังกรทลายฟ้าเอาไปกินลูกสุดท้ายของผมสมัยกะลุ้นลุ้นลุ้น ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเบอร์นิ่งแค่ เฮ้ยโอ้ยไหวเฉยเออ โอ้โห มาเฮ้ยสวยโกจีด้วนเลย โอเคเอาไปผมโกจีลูกสุดท้ายความหวังสุดท้ายเฮ้ยอัคคีสลาตันเลยสัตว์เข้าไป เฮ้ยมือเปล่างั้นเหรอ มือเปล่างั้นเหรอโอ้ย8-7เฮ้ยเป็นไงเหรอ ไงเหรอฮะ โอ้โห เอาผม นาทีสุดท้ายอะนาทีสุดท้ายลูก นาทีสุดท้าย ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนโอเคเรียบร้อยอะ เทพธิดาเหมันแข็งไปซะ ไปอะหมดพลังแล้วหมดพลังไม่เหลือแล้ว มาเลยเข้ามาเลย รับไปคิโด ฟิวสังหารเอ้ย เอ้ย โอ้ไปสเวกะโอ้หมดเวลาชนะพอดีผม8-7แล้ว
勝利です。
เยี่ยมมากเลยผมตึงจัดนะผมตึงจัด